สวัสดีครับ คงเดชธงชัยผู้ชายมีฝัน ตัวจริงเรื่องกัมพูชาการค้าและท่องเที่ยว สิบกว่าปีที่ผมท่องไปทั่วประเทศในกัมพูชาไปทั่วทุกจังหวัด จากมอเตอร์ไซค์รับจ้างซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบห้า ก้าวมาเป็นพ่อค้าและทำธุรกิจระหว่างประเทศ ด้วยประสบการณ์และองค์ความรู้ที่ผมมี บัดนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ผมอยากจะแบ่งปันประสบการณ์เหล่านี้แด่พี่น้องคนไทย ผู้ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะมาท่องเที่ยว อยากจะมาทำการค้า อยากจะมาแสวงหาโอกาสต่างๆ ผมพูดได้เลยว่าโอกาสต่างๆเหล่านั้น ยังมีให้กับพวกเราเสมอครับ ผมจะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องด้วยสองวิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่งก็คือผมจะจัดทัวร์เป็นทัวร์พิเศษ ทัวร์เพื่อการท่องเที่ยวและการค้า ในราคาที่สุดแสนประหยัดและถูกจริงๆ ห้าพันเก้าร้อย บาท สองวัน หนึ่งคืน ทำไมถึงว่าถูกครับ ถูกมากๆเลยครับ เพราะว่าเฉพาะตั๋วเข้าชมนครวัดอย่างเดียวนี่ก็ สามสิบเจ็ด ดอลลาร์ หรือ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทไปแล้ว และก็พิเศษไปกว่านั้นก็คือ เราไปกันแบบชิวๆ รับแค่เพียง หก คน ไม่เกิน สิบสอง คน สนใจรวมกันมาครับ หก คนทักกันมาเลยครับ นี่คือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองสำหรับท่านที่อยากจะไปด้วยตนเอง อาจจะต้องการสะพายเป้แบกกระเป๋าเข้าไปนั่งรถโดยสารฝั่งนู้น หรือสำหรับบางท่านที่มีรถส่วนตัวอยากจะขับจากเมืองไทยทำได้ไหม ทำได้ง่ายนิดเดียว ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย เพียงแต่ว่าท่านจะต้องจองหนังสือ หนังสือที่ผมเขียน นครวัดเสียมเรียบไปเองก็ได้ง่ายนิดเดียวนะครับ หนังสือเล่มนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นหนังสือ คิว อาร์ Code มีภาพและเสียงประกอบ สั่งจองตอนนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมจะบอกละเอียดยิบเลยนะครับ บอกตั้งแต่เอกสารการทำหนังสือ ข้ามแดนทำแบบไหนยังไง ข้ามไปแล้วไปจอดตรงไหน ใช้ถนนเส้นไหนที่อยู่ที่กินอะไรต่างๆ ไม่ต้องกังวลนะครับ เหมือนเป็นคู่มือเข็มทิศในการท่องเที่ยวเลยทีเดียว มีภาพประกอบที่สวยงามเหมาะแก่การสะสม มันมีประโยคที่สุดแสนคลาสสิกของฝรั่งเขาบอกว่า ซีอังกอร์วัดแอนด์ดาย อย่าเพิ่งตาย ถ้ายังไม่เห็นนครวัด ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ